เซว่าเซว่า ปูดปูด ปูดปูด ทำอะไรอะ ทำอะไรกันนะ เฮ้ say hi รูปหล่อพารวยครับนานๆโดนแดดทีครับ ตอนนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด โอ้โห อากาศเริ่มจะเย็นเหมือนจะเย็น แต่มันจริงมันไม่เย็นหรอก แต่มันจะเย็นตอนคืน หลังสี่ทุ่มไปแล้ว แต่พวกผมไม่โดนแดด พวกผมจะแบบ กินไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียวเชียว ต้องมาโดนแดดเลยครับ คลิปนี้ชื่อเต่าโดนแดด หรือว่า <laughs> อย่าไปผวนกันนะ เต่าโดนแดด